สิขัวแจ่ว <laughs> ขัวแจ่วมื้อนี้สิกินขัวแจ่วกินกับนึ่งเห็ดใส่ปลาทูเค็มจ้ะปลาทูหอมบ่แม่นปลาทูเค็มดอกค่ะ ตำแจ่วนี่ค่ะพี่น้อง ขัวแจ่วค่ะ อันนี้หัวแกะตัวนี้เขาบ่ติดเนาะ ขัวแจ่วกินกับปลาทูหอมค่ะพี่น้อง ปลาทูหอมสามตัวร้อยตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่ค่ะอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลาทูหอมตัวมันใหญ่เฮาก็ตัดครึ่งจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ปลาทูคือแตก อืม อืมตำแจ่ว แล้วเราก็มาตำกับพี่น้องแนวอยู่แนวกินอีสานบ้านเฮาเนาะ ว่ามันปลาทูเค็มดอกปลาทูหอม เดี๋ยวว่างทางเลย อันนี้สิหนึ่งค่ะพี่น้องนี่สิหนึ่งเห็ดกินกับแจ่วปลาทู ตำกินกับแจ่วปลาทูนี่ก็ใส่หอมใส่กระเทียมธรรมดาเด้อค่ะเด้อใส่ชูรสน้ำปลาอ้วนลงไปจักหน่อย เห็นบ่มันมืดเนาะบ่ได้เอาไฟมาแยง ตำมาลุกโป๊กเป๊กบ่ได้ละเอียดหลายดอกค่ะพี่น้อง น้ำปลาหยอดลงไปจักหน่อยใส่แต่ชูรสกับน้ำปลา นี่จ้ะ อันนี้ก็สุกแล้วปลาทูเค็มเขาก็สุกแล้วจ้ะปลาทูหอม ปลาทูหอมเขาก็สุกแล้ว ปลาทูหมูนี่เป็นปลาทูหอมนี่ค่ะ นี่ แนวอยู่แนวกินอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ เราก็ใส่ข้างกันก็ไปจ้ำใส่กันค่ะ แล้วก็ไปจ้ำใส่กัน นี่เดี๋ยวเราก็ไปจ้ำใส่กัน บัดนี้บัดนี้ก็สิคลุกเห็ดก็สิคลุกเห็ดอันนี้หนึ่งแล้วค่ะเด้อพี่น้อง คลุกเห็ดนี่สิเอาอันนี้ซุห้อยสุรสห้อยจักหน่อย ขาดสุรสบ่ได้ดอกค่ะ <laughs> ขาดสุรสบ่ได้ สุรสสุรสกับเกียร์ เกียร์ห้อยจักหน่อย เพราะมันมีรสมีสาบนี่แหละค่ะ ไปผักอีตูใส่เพราะมันหอม นี่แหละค่ะ เขาก็สิไปนึ่ง สิไปนึ่งกินกับแจ่วปลาทูเค็มนี่แหละค่ะพี่น้อง หนึ่งใส่นี่ให้น้ำมันหยดลงไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เขาก็สิไปนึ่งเลย หนึ่งเฮ็ดกินกับแจ่วปลาทูเค็มค่ะ <laughs> เดี๋ยวสุกแล้วมาเบิ่งกัน นี่แหละค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วมากินน้ำกันค่ะ <laughs> สุกแล้ว นี่แหละจ้ะ หนึ่งเฮ็ดก็สุกแล้วนี่ค่ะ นี่ นี่ หนึ่งใส่ผักอีตู <laughs> อ่า ไปกินน้ำกันเลยค่ะบาทนี่เรียบร้อยเบิดทุกอย่าง <laughs> ห่วยห่วยเป็นตาแซ่บว่าค่ะไป หนึ่งเฮ็ดค่ะเฮ็ดผู้เพิ่นเอามาให้